อ่ะตอนนี้เราไปดู Gun นภัทรกับ Mutmee กันดีกว่า เขาบอกว่าเป็นคู่ขวัญคู่ love ที่แบบว่าหลายคนอยากให้เป็นแฟนกันจริงๆ เพราะเขาแบบ
เชียร์กัน
เขาแซวเล่นกันตลอดอ่ะ
เชียร์น้องกันกับน้องน้องอะไรนะ
น้องพรีม
อืม
แล้วจะบอกว่า Mutmee เพิ่งไปผ่าฟันคุดมา แก้มโยนิดหนึ่งกันก็แซวแบบว่าสุดๆอ่ะนะคะ เดี๋ยวไปดูความน่ารักของทั้งคู่กันเลยค่ะ ไปดูเลยค่ะ Gun Mutmee ต่อไปกันไปเลยนะคะ
ค่ะ
คู่ขวัญใช่ไหมคะไม่ใช่คู่กัดเนาะ
ไม่ค่ะผู้ขวัญ
คุณขวัญครับ
กันจะกัดน้องว่าไงบ้างคะกัด
วันนี้ครับผมเรามีคนคนหนึ่งที่ แก้มเขาบวมข้างเดียวครับ <laughs> นั่นคือนี่นะครับนางเอกของผมครับทำไมถึงบวมข้างเดียวครับวันนี้
เพราะว่าไปผ่าฟันคุดมาค่ะช่วงหยุดเนี่ยได้
ใช่
มีโอกาส
จัดการ
จัดการให้เรียบร้อยพักผ่อนให้เต็มที่ใช่ค่ะ
อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึง
ค่ะอาจจะอ้าปากไม่ได้มากเท่าไหร่ค่ะ
แต่ การมองหน้าทำไมอ่ะ
เปล่าครับมันแก้มบวมข้างเดียว
แต่ว่าจะ
<laughs> นึกหัวเราะไม่ได้
สงสารแล้วสองคนนี้อยู่ด้วยกันกี่เดือนแล้วคะเนี่ยแบบทำงาน
ครับ
ซ้อมด้วยกันก็ประมาณ3 เดือนกว่าแล้วค่ะ
ใช่ครับก็ตอนนี้จนจะเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายไปแล้ว
ถามเขาหรือยังว่าเขาจะรับไหม
เขาไม่รับครับเขาไม่รับครับ
รับในละครเวทีค่ะสี่แผ่นดินรับอยู่แล้ว
แต่โชว์ไป3 รอบมีคนแบบฝากชมคู่นี้มากว่าโอ้โห
ว่า Mutmee เล่นดีมากครับ
เพราะว่าการเล่นดีเหมือนกันโอ้โหเล่นดีเลยได้เสียงปรบมือดังมากคนเนี้ย
ค่ะตอนเต้นแหละตอนเต้นคนแบบชอบมาก
ครับ อ๋อครับก็เป็น หลายๆคนที่ไม่เคยเห็นกันเต้นไงฮะตั้งแต่คอนเสิร์ตเดี่ยวมาแล้วก็นี่แหละครับจะมีฉากที่คุณเปรมเนี่ยจะมีการสังสรรค์กับเพื่อนๆในงานเลี้ยงต่างๆซึ่งคุณเปรมจะเป็นชอบสังสรรค์ครับแล้วก็ชวนแม่พลอยเต้นแม่พลอยจะเป็นคนขี้อาย
แม่พลอยไม่ค่อยชอบเต้นเท่าไหร่ค่ะ
แต่แม่พลอยตัวจริงนี่คือเต้นยับเลยนะฮะอยู่หลังฉากนี่แบบเต้นยับเลยครับ
เต้นเต้น ต้องเก็บขาไว้ใช่ไหมคะ
ยิ่งกว่าคุณเปรม
ค่ะเป็นไงแบบ3 รอบไปแบบ happy ไหมคะแบบพอใจไหมกับการกับงานเราทำ
พอใจค่ะพอใจมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าพอเรายิ่งเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่ามันยิ่งแบบ
ละเอียด
เข้าละเอียดละเอียดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อินมากขึ้นเรื่อยๆกับ
อืม
บท
อินแปลว่าอะไรครับ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขา ไม่แต่ว่า
โหยอย่าเพิ่งทำให้ขำ
แล้วทำไม่ได้ใช่ไหมเจ็บ
คือตอนก่อนแสดงเขาชอบแกล้งมากพี่แจ๊ค
ทำแบบตลอด
แล้วเสียสมาธิบางที
ค่ะคือบนเวทีแบบดูรักกันรักกันนะคะแล้วหลังเวทีล่ะคะ
เกลียดกันมากเลยครับ <laughs> เวทีเขาจะเกลียดผมมากครับเพราะว่าผมจะชอบแกล้งเขาแล้วก็ เวลาที่เขา จะเข้าไปเป็นตัวละครเนี่ยเขาก็จะด่ากันกันหยุดอะไรอย่างงี้ก็จะ ไม่สนใจแล้วกันก็จะแกล้งกันไปอะไรอย่างงี้
เขินไหมเวลาเล่นแบบเข้าด้วยกันเลยค่ะแบบ
ไม่ค่อยเขินนะเวลาเล่นจริงๆก็รู้สึกต้องรู้สึกเป็นตัวละครนั้นจริงๆค่ะแต่ว่าก่อนจะเล่นไม่ค่อยจริงๆไม่มีอะไรต้องเขินแล้วค่ะ
มานานอาจจะเรื่องเสียงร้อง Mutmee บางคนก็บอกโห สูสีกันเลยอะไรเงี้ย
โหสู้เขาไม่ได้หรอกค่ะคนนี้
อุ้ย การสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าเขา เรียนทางด้าน ขับร้องมา
ไว้
voice มาโดยเฉพาะเลยส่วนกันน่ะเรียนทางด้านแบบเศรษฐศาสตร์มา
ก็ต้อง ไม่เศรษฐศาสตร์แต่ร้องเพลงเพราะไงโหไม่เป็นไร
เนาะค่ะอ่ะบางครั้งแฟนคลับแบบอินเลยอะค่ะก็อาจจะมีบ้านในยูทูบแบบนะให้เป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
ครับ อุ้ย ครับผมก็กันก็เป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่
อืม
เป็นเด็กจากจังหวัดคนหนึ่งครับก็คงไม่กล้าจะไปคิดจะไปเอื้อมคว้า ดาวอย่าง Mutmee พิมพ์ดาวไพสมัยหรอกครับเพราะว่า กันก็แค่อินใจเอื้อนะครับนามสกุลไม่ค่อยดังเท่าไหร่ นะ
อะไรอะแปลว่าอะไรอะ
บอกว่าให้เป็นแฟนกันก็คือเป็นแฟนคลับกันเลยนะเพราะว่าอย่างที่บ้านเราก็เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเราก็เป็นแฟนคลับเขาด้วย
อ๋อนะคะแต่เป็นแฟนจริงๆคงไหวไหมคะ
ก็เป็นแฟนกันในเรื่องค่ะ
ครับเป็นเพื่อนกันดีกว่าครับมีความสุขมากครับ
ใช่เป็นเพื่อน
เรารู้สึกว่าเรารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วตอนนี้เวลาผมไม่ทำอะไรเขาจะแบบ อย่างนี้ตลอดเลยนะครับผมก็
ใช่ค่ะ
ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่ให้กำลังใจเรานะครับผมเชียร์เราแต่ว่า
ค่ะ
ครับก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
กัดกันดีกว่าสนุกกว่า
ครับ
ค่ะ
ค่ะใกล้วันเกิดกันแล้ว
ค่ะ
ยังไงบ้างไหมคะ
ก็คง
ของขวัญนะ
เนี่ยเหรอ
ทำอยู่วะทำอยู่ครับของขวัญก็ทำอยู่
ก็ใกล้วันเกิดเขาแล้วก็อายุคงเท่าไหร่21 21ก็เดี๋ยวค่อยอวยพรวันนั้นเลยดีกว่าค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะ
ยังไม่ทราบค่ะตอนนี้
เนาะ
เอ้ย
เล่นใหญ่มากค่ะอ้าวท้ายที่สุดฝากไปดูหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากสำหรับละครเวทีนะครับ4แผ่นดิน The Musical ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ หยุดนะครับสำหรับการที่เราจะได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
น้ำท่วมค่ะ
นะครับผมอย่างที่ภาพบรรยากาศที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นโอกาสดีครับที่ใครที่สามารถช่วยเหลือได้ก็อยากให้ออกมาช่วยเหลือกันเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นใจมากๆกับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผมแล้วก็จะเล่นอีกทีนึงก็ประมาณวันที่2
ค่ะ
ค่ะ
พฤศจิกายนนี้ครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาติดตามแล้วก็ใครที่จองบัตรไว้แล้วนะครับผมก็สามารถเลื่อนได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะมันมีค่ะ
เช่นกันค่ะก็ ขอให้คนไทยทุกๆคนนะคะก็คืออยากให้มาดูละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดิน The Musical มากๆเพราะว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ความจงรักภักดีนะคะ
ค่ะ
ต่อผู้มีบุญคุณแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวด้วยแล้วก็อีกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยนะคะจะได้เรียนรู้หลายๆอย่างมากจากเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
สารหมี